การปฏิบัติเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อม
สำนักงานตำรวจแห่งชาติเตรียมกำลังตำรวจกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน
ในการเลือกตั้ง
นายดูแลความปลอดภัยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและการออกเสียงประชามติวันที่แปด
ปีหกเก้าซึ่งจะเกิดขึ้นในวัน อาทิตย์ที่แปดกุมภาพันธ์
กุมภาพันธ์
นี้ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ทราบแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณ
ให้เป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยทั่วประเทศ
ท่านรองผบตร พลตำรวจเอกสำราญนวลมาแล้วก็ผู้ช่วยผบตรไพศาลมั่นคง
พลตำรวจโทยิ่งยศเทพจำนงผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่า
รวมทั้ง
พลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เป็นประธานประชุม
ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหน่วยปฏิบัติในพื้นที่ ผู้บัญชาการสันติบาล
ติดตามมาตรการรักษาความปลอดภัย
การท่องเที่ยว ท่านผู้บัญชาการตชดและ
โดยมีพลตำรวจเอกสำราญนวลมา รองผบ.ตร.ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์การรักษาความปลอดภัยการเลือกตั้ง
อีกหลายๆท่าน ที่ได้มีการประชุมขับเคลื่อนกัน
พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั่วประเทศเข้าร่วมผ่านระบบประชุมทางไกล
มาโดยตลอดนะครับ ซึ่งเรา มีกฎหมาย
ภารกิจครั้งนี้ตำรวจจะดูแลหน่วยเลือกตั้งเกือบ
หลายตัวที่จะต้อง
หนึ่งแสนหน่วยทั่วประเทศ
ปฏิบัติซึ่งท่านก็คงจะได้ศึกษาและทราบไปแล้ว
โดยศูนย์อำนวยการรักษาความปลอดภัยการเลือกตั้ง
โดยเฉพาะตั้งแต่วันที่เจ็ดเป็นต้นไปต้องทำอะไรยังไงนะครับ
เริ่มปฏิบัติงานตั้งแต่วันที่สิบสามมกราคม ไปจนถึงวันที่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ในช่วงของการแข่งขัน
เพื่อดูแลความปลอดภัยในทุกขั้นตอน
แต่ละพรรคการเมือง
จนเสร็จสิ้นกระบวนการเลือกตั้ง
เราเองเป็นข้าราชการตำรวจนะครับ ก็ต้องรู้บทบาทหน้าที่
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเน้นย้ำให้ทุกหน่วยเฝ้าระวังการกระทำผิดกฎหมายและความรุนแรง
ในเรื่องการอำนวยความสะดวกการจราจรความเข้มข้นมากขึ้น
โดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยง
แล้วก็มี
พร้อมกำชับให้ดำเนินการตามแผนพิทักษ์เลือกตั้งอย่างเคร่งครัด
การให้ข่าวทางโลกโซเชียลก็ดี การ
ครอบคลุมตั้งแต่ก่อนวันเลือกตั้ง
ผู้บัญชาการสำนักงานยุทธศาสตร์
จนถึงวันลงคะแนน อาทิการป้องกันการซื้อเสียง
ตำรวจแล้วก็ทีมงาน ถูก
การควบคุมการจำหน่ายสุรา
จะต้อง
รวมถึงการดูแลขนส่งหีบบัตรเลือกตั้งให้ปลอดภัย
ดูแล เข้มข้น ในเรื่องความสงบเรียบร้อยนะครับ
พร้อมกันนี้ได้สั่งการให้ตำรวจทุกพื้นที่
ก็คือ
ดูแลความปลอดภัยของประชาชนและหน่วยเลือกตั้งอย่างเต็มที่
ร่วมกัน ผู้บัญชาการสำนักงานยุทธศาสตร์
รวมทั้งกำชับให้ผู้บังคับบัญชา
ตำรวจแล้วก็ทีมงาน
ดูแลกำลังพล
กลุ่ม
ให้มีขวัญกำลังใจและปฏิบัติหน้าที่ด้วยความถูกต้องโปร่งใส
ท่านรองผู้บัญชาการ ได้มีการ ดำเนินการ ภายใต้งานความมั่นคงมาโดยตลอดนะครับ
และวางตัวเป็นกลางทางการเมืองอย่างเคร่งครัด
แล้วก็วันนี้เนี่ยได้มีการจัดเตรียมข้อมูลให้ผมดู
สำนักข่าว ThaiTabloid สื่อที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน
ซึ่งคิดว่า ก็ไม่อยากเอ่ย
สนับสนุนโดย World Gas ดับเบิลยู พี Energy